รายงานผลการดำเนินงานสกรระดับตำบลดีเด่น ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับตำบลหนองฮาง สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานตามกรอบการประเมินคัดเลือกสกรระดับตำบลดีเด่น ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการนำข้อมูลต่างๆ เข้าไว้ในระบบบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วน อาทิ ข้อมูลสถานที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร เฟซบุ๊ก กศน.ตำบล ข้อมูลการใช้น้ำประปา อินเทอร์เน็ต สื่อวัสดุ การให้บริการอินเทอร์เน็ต จำนวนผู้ใช้บริการ บุคลากร คณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการสกรระดับตำบล จำนวนผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียน ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มากกว่าเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ตั้งไว้ มีการวิเคราะห์ศักยภาพ สำรวจความต้องการ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนบัญชีลงเวลาของผู้เรียน และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และปฏิทินพบกลุ่มเป็นรายภาคและรายสัปดาห์ นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมของสถานศึกษา ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสอบร้อยละ หนึ่งร้อย ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสอบร้อยละ หนึ่งร้อย ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ สี่ ภาคเรียน ลงทะเบียน สิบหก คน จบการศึกษา สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับเฉพาะรายวิชาบังคับ ลงทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยสิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายวิชาบังคับทุกระดับผู้เรียนที่มีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ลงทะเบียน สองร้อยสิบ รายวิชาได้เกรด สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป เก้าสิบเอ็ด รายวิชา คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดสามสาม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เรียนร่วมกิจกรรมร้อยละ หนึ่งร้อย จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด ดำเนินการได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ารักษาวินัยการตรงต่อเวลา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอุดมการณ์ครูและความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย การจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบท มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย มีบริการอินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ศึกษาดูงาน และมีภาคีเครือข่ายมาใช้บริการสถานที่ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี Bad Practice มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ต่างๆ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทผู้เรียน ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ที่เป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องร่วมนิเทศ และประเมินผลการเรียนรู้ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ชื่อผลงาน การเรียนรู้ด้วย คิว อาร์ Code มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการศึกษาต่อเนื่องรวมทั้งการศึกษาตลอดชีวิตโดยการสแกน คิว อาร์ Code ในการศึกษาหาความรู้ที่ต้องการแบบสะดวกตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ